สวัสดีชาว YouTube ทุกท่านครับ อยู่กับผมโยชิ ที่ปรึกษาการขาย Ford พระประแดงครับ วันนี้จะพามาชม Ford Ranger XL Plus ครับ มีอะไรกันบ้างไปชมกันเลยครับ มาดูในส่วนของด้านหน้านะครับ ตัวนี้ไฟเราเปลี่ยนให้ลูกค้าใหม่นะครับ ก็มาพร้อมกับ ตัว ครอบไฟหน้านะครับ กระจังหน้า Ford ขนาดใหญ่นะครับ ตัวสีนี่สามารถทำสีได้นะครับ แล้วก็มีเป็นสติกเกอร์ Ranger ถัดมาจะเป็นสกู๊ปฝากระโปรงนะครับ นี้ลูกค้า request มาติดตั้งให้ลูกค้าเรียบร้อยครับ ในส่วนของล้อแม็กนะครับ ลูกค้า request เป็น แม็กของ Vampire นะครับ ขนาดแม็กอยู่ที่ สิบหก นิ้วนะครับ มาพร้อมกับ ยาง สองห้าหกทับเจ็ดสิบ ครับ อาร์ สิบหก เป็นยางของ Monster ครับ ส่วนถัดมาจะเป็นสติกเกอร์นะครับลาย Ranger ตัวสติกเกอร์นี่สามารถ request ได้นะครับว่าอยากได้สติกเกอร์แบบไหน ส่วนถัดมาครับ ตัวนี้เป็น roll bar ครับของ Outlander ในส่วนของด้านท้ายนะครับ จะมีกันชนท้าย แบบนี้นะครับ ของ Outlander เหมือนกันนะครับ สามารถ request ได้นะครับว่าอยากได้ของยี่ห้ออะไร ด้านท้ายกระบะก็มีสติกเกอร์ แปะให้เหมือนกันนะครับ อันนี้สติกเกอร์รอบคันเลยนะครับ เดี๋ยวจะพามาชมด้านในนะครับว่ามีอะไรกันบ้าง ในส่วนของด้านในนะครับ ในรุ่น เอ็กซ์ แอล Plus นะครับ ตัวนี้เบาะจะเป็นเบาะผ้านะครับ ตัวกุญแจยังเป็นแบบ กุญแจไขอยู่นะครับ ส่วนไฟด้านหน้านี่จะได้เป็นไฟออโต้มาด้วยนะครับ ในตัวของพวงมาลัยก็เป็นพวงมาลัยแบบไฟฟ้านะครับ พร้อมมัลติฟังก์ชัน พวก ลดเสียงเพิ่มเสียงรับสายวางสายนะครับ ในส่วนหน้าจอดิจิตอลนะครับ เป็นแบบขนาด แปด นิ้วนะครับ ก็จะมีบอกพวกอัตรากินน้ำมัน พวกจับเวลา จอกลางนะครับจะเป็นขนาด สิบ นิ้ว สามารถต่อ Apple CarPlay Auto Android ได้นะครับ ส่วนเกียร์จะเป็นเกียร์ธรรมดานะครับ หก สปีด ในรุ่นนี้จะเป็น เบนซ์ดีเซลนะครับ ขนาด สองจุดศูนย์ นะครับ แรงม้าอยู่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้านะครับ พี่ๆ YouTube ท่านใดสนใจนะครับ สามารถติดต่อได้ที่ description นะครับ เดี๋ยวโยจะลงพวก เบอร์แล้วก็ลิงก์ไลน์ไว้ให้นะครับ สามารถเข้าสอบถามเรื่องโปรโมชั่นได้เลยนะครับ ยังไงคลิปนี้โยขอลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ